สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องญาญา Fishing Channel นะ วันนี้เราจะพาไปตกปลาเขื่อนหลังบ้านเขื่อนบ้านดงกัน ได้ข่าวว่าปลาเข้า เดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยจ้ายามบ่าย
นี่ผลงานของเราตอนบ่ายสามโมงกว่าๆ <laughs> ได้สองแต้ม กดไปห้าติดตะข่ายเก่าไปสอง ได้สองแต้มเสียดายโลกว่าตัวละแปดขีด ใช่ไหมคะน้องลูกแก้ว ปลา ปลาตัวใหญ่ไหม อันนี้ปลาตัวเล็กช่างมันปลาตัวเล็กนี่ตัวใหญ่ อ๋อเขื่อนหลังบ้านจ้ะได้มาแค่สองแต้ม ไม่ได้สามแต้มเพราะมันไปติดตะข่ายเก่า